สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hell's Unboxing นะครับ วันนี้ก็จะมา unboxing เจ้าตัวนี้ครับผม Cooler Master นะครับผม เอ่อ cmstorm sirus S นะครับผม เจ้าตัวนี้มา เอ่อในราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับผม ที่ผมไปซื้อมานะครับ ที่อื่นผมก็ไม่ทราบ อ่า ก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ รอบกล่องนะฮะ มีนี่นู่นนี่นั่นนะครับผม โอเค ตอนแรกมานะครับ มันก็จะมีพลาสติกสองอันตรงนี้นะครับ ปิดไว้นะครับผมก็แกะออกเรียบร้อย เปิดออกมานะครับผม ก็จะมีอย่างนี้นะครับ มีเชี่ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับผม แล้วก็ดึงออกมาครับ ท่านก็จะพบว่ามันมีตัวเฮ่อะไรข้างหลังไม่รู้นะฮะ มันก็คือ carry case นะครับผมกับตัวที่เปลี่ยนหูนะครับผม ส่วนไว้นะครับผม แล้วก็มาถึงเจ้าตัวหูฟังนะครับผม แกะออกมาครับ เอ่อ มันก็จะมีสายออกมาอย่างนี้ครับ อ่ะ อันนี้ อันนี้ทิ้งไว้ก่อน จะมีสายออกมาอย่างนี้นะครับผม แกะออกมาครับ เอ้ย แกะไม่ได้ครับ <laughs> มันมีไอ้นี่อยู่ข้างหลังนะครับ หมุนก่อนนะครับ มันดึงออกง่ายๆด้วยครับผม อ่า ก็จะมีไมค์ตัวนี้นะครับ สวยงามน่าดู ตัวนี้ก็จะเรืองแสงนะครับ เวลาใส่เข้าไปนะครับผม แต่ผมยังไม่มีที่ใส่นะ เพราะฉะนั้นวางไว้ก่อนครับ ตัว control นะครับ อันนี้ทิ้งไว้นะ อันนี้เป็นตัว control ครับ ก็มี on off นะฮะ มี on off ครับ มี volume นะมีนู่นนี่ครับผม เยอะแยะไปหมดนะครับผม
โอเค แล้วเราก็มาถึงตัวสายนะครับผม ซึ่งหัวเสียบเนี่ย มันมีเยอะแยะไปหมดนะฮะ มีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบนะฮะ หัวตัวนี้ก็เป็นสีทองนะครับผม อันนี้สายสายเสียบอะไรเนี่ย อ๋อ อ่า ฮะ ฮะ ขอบคุณมากฮะ ไม่บอกอะไรกูเลยนะครับผม เอ่อ ก็มีเป็นสี่สายอย่างนี้นะครับ เยอะแยะไปหมดนะฮะ กูก็ไม่แน่ใจว่ามันคือส้นตีนอะไรนะครับ วางไว้ครับ แล้วทีนี้เราก็มาดูเจ้าตัวนี้กันบ้างดีกว่านะฮะ ข้าวมาอย่างนี้นะฮะ อ่าโหนี่ครับ คุณถ้าคุณได้จับเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยนะครับว่ามัน นิ่มมากนะฮะโยนไว้ นี่ฮะนิ่มมากโยนไว้ ตัวนี้ครับเป็น ผ้ากำมะหยี่เลยครับมึงตายเหรอครับโอ้โห กำมะหยี่ครับโอ้โหถ้าคุณได้จับนี่คุณจะแบบนุ่มมือมากครับโยนไว้ครับ ทีนี้ก็มาถึงตัวนี้ครับก็มีบอกนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผมอ่ะ นี่ครับผมสีชมพูก็คือไมโครโฟนครับ Subwoofer Center นะครับ Rear Rear Speaker ครับ Front Speaker แล้วก็ ยู เอส บี Port for Power ครับผม เจ้าตัวนี้ต้องใช้ power ด้วยนะครับ มิเช่นนั้นจะ ใช้ไม่ได้นะครับผม ผมก็ลอง ใช้กับ อ่าเจ้าตัว เอส สาม ไปแล้วนะครับผมเสียบไปไม่มีเสียงส้นตีนอะไรเลยครับต้องเสียบ ยู เอส บี ด้วยนะครับ นี่ฮะ ฮะเสียบแล้วก็จะมีไฟแบบนี้นะครับผม สวยงามตะการตาจริงๆนะครับผม นี่ครับ symbol เขาสวยมากครับ ผมยอมรับเลยครับหนังนี่ก็ดูแบบ ไม่ใช่หนังกับผ้านะครับเป็นแบบ ดู มีคุณคุณภาพครับผมไม่ใช่ของกากาครับ นะฮะแน่นอนครับราคานี้คุณภาพอยู่แล้วครับไม่ใช่ของกากากแน่นอนครับกำมะหยี่ครับผมเออโอ้ยเชียไกลไปนะฮะ สุดยอดมากครับเหมือนหนังหมาครับ อันนี้ครับผมเป็นตัว control ครับ มีแบรนด์อะไรเรียบร้อยเลยนะครับ ที เอ็ม ด้วย นู่นนี่นั่นครับผมมี เอช ดี นะครับผมก็คือ High Definition นะครับผมแน่นอนครับสายมึงเยอะขนาดนั้นนะครับมีมีหน้าหลังซ้ายขวาเยอะแยะเหี้ยอะไรไม่รู้มึงนะฮะกูตามมึงไม่ทันจริงๆครับทีนี้ผมก็ลองเสียบเข้าไปสายหนึ่งนะฮะก็คือเป็นสายสีเขียวนะครับผมถ้าครูเอ่อถ้าคนรู้นะครับก็คือสายสีเขียวก็จะเป็นข้างหน้านะครับผมข้างหน้าก็จะมี นะก็มีหน้าข้างหน้า ซ้ายขวาแค่นั้นแหละครับก็ไม่ไม่ต้องใช้เหี้ยอะไรเยอะนะเป็น สองจุดหนึ่ง นะครับผมสายเขียวนะครับผม สองจุดหนึ่ง ก็ผม คอมผมก็เป็น สองจุดหนึ่ง ครับผมผมก็เพิ่งรู้ครับไม่ไม่รู้แม่งจะมีสายเหี้ยอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับผม อ่าแล้วก็แน่นอนครับ ต้องใส่ใส่ power ไว้ด้วยนะครับไม่งั้นมันจะรันไม่ได้ครับผม นี่ครับ นี่ฮะก็อืมสุดยอดจริงครับผม เยอะแยะมากมายครับ อ่าแล้วก็จบกันไปนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับผม นี่ครับแต่ที่ผมชอบที่สุดครับนี่ครับ กำมะหยี่ครับแม่มัน นุ่มมือมากครับ สุดยอดจริงครับผมข้างในก็ดูดีครับ แล้วมาถึงตัวนี้ครับตัวนี้ก็เป็น เป็นเหมือนผ้าครับผม
ตัวข้างนอกนี่ก็เป็นเป็นเป็นเหมือนพลาสติกด้านเป็นยางด้านนะครับผม มัน ตูเหมาะมือมากครับ ตัวนี้ก็ดัดได้ครับผม ตามสบายตามปากเราครับผม อ่า ครับผมก็สา ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ